ป๊าดพี่น้องครับ บาทเดียวครับผมอู้
แหเจ้าเด้อแหเจ้าเด้อ
โอ้ยแหผู้ใดครับพ่อใหญ่
โอ้ยแหเจ้านั่นล่ะ
แหผมบ่
แม่น
อู้ยพี่น้องเบิ่งครับแหเจ้าแหเจ้ากันว่า เยอะ
นี่ล่ะแหเจ้านี่ล่ะแหเจ้า
ป๊าดดีโทษพี่น้อง
แข็งแรงแล้ว
อุ้ย เอ้
เต็มเท่าอันยาคากีเหรอ
ย นี่แหละครับเต็มพ่อไอ้เนี่ย โอ้ยแหฝรั่งครับแหฝรั่งเจ้าทำงาน เออครับผม แหไข่ใดครับพ่อใหญ่
ค่ายของเจ้ามันละ
ไข่ของเจ้า <laughs> นี่ครับป๊าดนะ บาทเดียวครับพี่น้อง อู้
เยอะเกิน หลายกว่า
อู้อู้นี่ครับพี่น้องบรรยากาศหาปูหาปลาอยู่เขื่อนราษีครับเพื่อนนี่ก็จังคือกันครับอุ้ยนาทีทองไหมครับปลาเขา อุ้ย อู้หู อู้
ไปมันมั้งครับ
อุ้ยนาทีทองครับพี่น้องช่วงนี้ปลาเขาครับ เออนี่
ดังอีกแล้วเตือนแล้วสีบาด
ว่าไงนี่ประมาณ สามโลขึ้นครับนี่
โอ้ยบ่แม่นหรอ ผมว่าหาโล
เออหม้อน้อย
หาโลอยู่แล้ว
หม้อน้อยไว้นะเดี๋ยวพี่น้องที่ว่าโม่เอาพ่อใหญ่แล้วว่าประมาณหาโลครับก็ดึงขึ้นพ่อใหญ่
ซอยกันแล้ว
ซอยกันอ๋อดีโด
โอ้ยพ่อใหญ่เราแข็งแรงกล้ามแขนเราเป็นมันๆเจ้าพุ่น
นี่ครับ
คนนักมวย
นะนี่ก็เป็น วันที่สามสิบตุลานะฮะ เอา ตอนนี้คือราศีกับปักธงแดงเลยเด้อครับพี่น้องนะ ปักธงแดงนะครับบ่งบอกถึงว่าน้ำขึ้นสูงสุดนะฮะ พี่น้องอยู่ข้างล่างนะครับผู้บนเฝ้าฟังนะครับเด้อ แต่ช่วงนี้ก็ปลาขึ้นคักนะ นี่ครับคึกคักครับบรรยากาศหาปูหาปลาอยู่เขื่อนราษี บัดนี้ก็จังครับแต่กับแพ้พ่อใหญ่อยู่ทั้งนี้ประมาณสองโลสามโลเลยครับตอนนี้ เอา นี่ก็อาจารย์เปลี่ยนครับเลี้ยงมือเขาครับ
กำลังกี่วันที่สองนี่ละบ่ทันได้ผลงานอยู่
อาจารย์เปลี่ยนนี่บ่ได้เศร้ามือจ้าเถื่อนะครับออเดอร์เขานะครับออเดอร์ ประกอบแหฝรั่งนะ เอาเอาลองมึง ยายหงวนกำลังมาครับเบิ่งบาทแรกของยายหงวนนะ ถือคือเพิ่นมาล่ะพ่อใหญ่ บ่เคยได้ทำเขาจักเทื่อ บ่แม่นทางของพ่อใหญ่หงวนครับ
เอ้ยเริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะเริ่ม
นะ ยายหงวนนี่ต้องเบ็ดอย่างเดียวเพิ่นว่า
เริ่มแล้ว
ถึกแล้ว
โอ้เนี่ยฮะก็ได้อยู่ครับ
โอ้
อือหือเอานี่นี่ของแท้เพิ่นนี่เซียนไหม
เริ่มไม่บ่หมานเลยครับมือนี้
เซียนไหมบ่หมานบ่จังคือเพิ่นบ่
บ่จ้างเลย
เอามารุ่นครับพี่น้อง
เซียนเอ็ม
ถือที่ละสามขีดสองขีด
เอ อเขาเจ้าได้เทื่อละ
กิโล
สี่ห้าโล
เซียนเอ็ม
นี่ครับพี่น้องนี่ก็มีแต่แหฝรั่งนะครับเด้อแหฝรั่งไทยทำ นะครับ เอา รุ่นครับ ปกตินี่เพิ่นบ่ค่อยแพ้ไผเด้เซียนใหม่ โอ้ย เป้า เอา เบิ่งทางนี้ครับอีกสองปากเอากำลังแก่ครับ จับตาแนมครับพี่น้อง นะครับสีเต็มเพาอะยะบ่ครับ ช่วงหันปลาเขาครับ ก็ มันก็แล้วแต่จังหวะครับพี่น้องจังหวะปลาเขาเป็นกลุ่มมันก็ เต็มเพาอะยะจังซั่นแหละครับ นะ มานไผมานเฮาครับพี่น้องครับได้รุ่นครับอุ้ยจุนพูน เออ ไอ้ยานี่ครับพี่น้องขาวจุนพูนครับ เอามึงทางนี้ <laughs> ไอ้ยะไอ้ยะรุ่นรุ่นครับพี่น้อง เออนะครับก็ยังได้อยู่ครับ ในหีบหนึ่งหุ่นละครับ <laughs> เดี๋ยว ไปเบิ่งทางนี้ปลดปลามาทะเลอยู่พี่น้อง อ๋อนี่ เสียดปลาเด็ดเดียวปะครับนี่ <laughs> ว้าวตีโทโอ้ยโอ้ยโอ้ยสะออนนี่
ไปสั่งมึง
<laughs> ไปสั่งมึง <laughs> อุ้ยพี่น้อง
จะโลด ใจว่ามันหาโลแล้ว
อุ้ยปลาขาวสอยครับปลาขาวสอยปลากุมกับมี่นะ
ปลาคุยล่าม
นี่นี่ เครื่องคู่ละ
นี่ก็เต็มคุพอดีเลยนี่เอาเดียวเดียวนี่เต็ม
ครับ อุ้ย เสี้ยนยังครับนี่ครับ พญายเสี้ยนยังครับ
สมสม
อ่านะครับเสี้ยนสมครับผมนะสุดยอด ใส่ เอาครับพี่น้องมึงของอาจารย์เปลี่ยนครับ อุ้ยอุ้ยหนักแข้งแล้วบ้างหัวสักลงเด้อ อือ
มีอยู่
เอา เปิดนี่ครับสมเป็นอาจารย์อีหลี โอ้โหนี่ได้อยู่ประมาณโลหนึ่งครับพี่น้อง โอ้โห <laughs> ห่วยห่วยห่วย เสียปืนไปฟาดทิ้งก่อนดอกบัดนี้ <laughs> เอามาพี่พี่น้องโอ้มาเล่นปืนมายิงงวนแล้วมาตัวกัน มือว่านมันมาปลาไงเขา
โอ้กับเขาอีหลี
หอบตะปืนมาเฮียก็บ่ได้มาบัดนี้ ยืนจนขาลอยตั้งแต่เช้าครับว่าตั้งไหนพอตัวอยู่ โอ้ยพี่พี่น้องเอ้ยคู่หนึ่งนะนะเอา นี่ครับ แหเจ้าครับแหเจ้า
เจ้า
นะครับแหเจ้านั่นแหละนะ
หมู่บ้านกันสี่โลเด้หมู่บ้าน
บาทเดียวเนี่ยมั้งครับซีโร่โอ้โหนะฮะ
ตัวนี้ละ
ตัวนี้แหละครับพี่น้องนะ แหไข่เซียนแหภาคอีสานครับ นะ ช่วงนี้ออเดอร์เข้าหลายพี่น้องถามมาหลาย มันมีแต่แหไทยพี่น้องแหฝรั่งมันเฮ็ดบ่ได้ครับเฮ็ดบ่ทันนะฮะ คือแบบคันของมันเฮ็ดได้พร้อมใช้นะผมจังสิอันนี้ประกาศขายอย่างเป็นทางการนะฮะ
แม่นแม่นแม่น
เพียงแต่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้ผมก็บ่หาลงขายพี่น้อง
มันบ่มีใส่ของมัน
นะครับ
เกิดมีกับลูกก็บ่ถึงอีก
เออ แม่นก็คือไอ้ไอ้ชุดแหฝรั่งนี่ สั่งมาจากเมืองนอกครับ
เลี้ยวได้มันสองพัน
เออ เมืองนอกประเทศจีนเพิ่นเฮ็ดมาสั่นโพด แหเฮามันเก้าศอกสิบศอก แต่อันนี้ชุดของฝรั่งมาเขาเฮ็ดมา ได้แค่ เจ็ดศอกนะฮะมันก็เลยไปกันบ่ได้ เฮาก็ต้องมาแก้ใหม่ดัดแปลงใหม่เอานะครับนี่พ่อใหญ่เลาก็ดัดแปลงเอา ใช่แล้วครับ
พุ่นแล้วเต็มคู่อะเนี่ย
เอ้ยนี่ครับเต็มคุไอ้เนี่ย
เดี๋ยวสิไปทางมันก่อน
<laughs> โอ้ เอาตอนนี้พ่อใหญ่เสื้อแดงครับทำลายสถิติครับผมตอนนี้นะ ประมาณ
มีทางอยู่
สามสี่โลได้ครับ เฮามาลุ้นกันว่ามื้อนี้ที่มีคนทำลายสถิติเราบ่
บ่โอ้
เอา
โอ้ธรรมดาเกิน
มึงแย่งวนมันนี่ บ่ถือคือเขาจักเทื่อ <laughs> แย่งวน
แก่แก่บ่ตกเลย
มันบ่แม่นทางของชาย
แก่บ่ตกเลย สิบ่ทางกันมันอยู่ใต้นี่ไอ้บักนี่แม่
จวด ใส่เพิ่นถือกลุ่มมันถืออยู่ไส
พูดข้าง
โอ้ข้างเทิงพี่น้องปลาขึ้นเทิงครับ บัดเขาถือเทิงเจ้าของคือมาวานลางบัดนี้ ช่วงนี้ก็ปล่อยไหล
เป็นยังไงล่ะไหม มันคือเงียบ
เอาเซียนใหม่ก็เงียบครับ รุ่นใหญ่งวนพี่น้อง
โอ้ยเห็นบ่มันเห็นมันขึ้นบ่หน่อยบ่
ของใหญ่บ่
โอ้ยเห็นบ่
มันก็ไกลโพด
น้อยใช่ไหมถึง
เอาพี่น้อง ช่วงนี้มีแต่แหไหลครับ
มองอะไรก็ยาก
<laughs> มองไหลยาก มีแต่แหไหลเอามา
บอกเป็นเบี้ยม
นับแต้มให้งวน
เอาได้แข่งกันบ่นี่
อ่าแข่งกับบ้องแล้วบัดนี้เอา บ่กูกับมึงละเอา
มันจักเดือนเหรอฮะยังวันพักกันวานอยู่นี่มันเป็นสองสามเดือนแล้วแม่นบ่
แมน
เอาพี่น้องแข่งกันครับระหว่างมองไหลกับแหไหลครับผู้ใดสิหมาน
แหมองขาดไปแล้วปลามองถือเว้ย
ตัวหนึ่งสอง
สองเว้ย
มองสองครับเอามึงแห
สี่
แหคือหัวขวน
มันมัน
<laughs> แหตัวเดียว
มันชนะมองเด้
โอ้ยนี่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 พี่ยังหวน พี่พี่มาเบิ่งโอ้ย
ข้างของข้างของข้างมือเสือ
นั่นเฮ็ดคือกันแต่บ่ได้คือกัน
เฮ้ยจังไดก็คิวของ แล้วมันกันสิเตะกูอีกยากกูอีก
เออโอ้เขาวางของเทิง
โอ้ยคนเฒ่าแล้วตีไว้
นี่ฮะ โอ้ว้าว มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้ปลาสดๆครับ มาหาซื้อหาเลือก อยู่ที่เขื่อนราษีไศลอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ
มึงจะไปหาอื่นเขามาหลายๆอัน ปลาขายบุคู่กัน
เนี่ยก็ดีเด้อตัว น่ะสร้างเศรษฐกิจ
พ่อใหญ่เปลี่ยนมาบ่ได้ก็มีแต่ปลาพ่อใหญ่งวนจนหมด มือใดกับมือนั่น
เอาเลยครับพี่น้องเอา
มีแต่ปลาพ่อใหญ่งวนอย่างเดียว พ่อใหญ่งวนกับหมาตายไปโลด
มื้อนี้ก็แจ้งข่าวนะครับพี่น้องเขื่อนราศีปักทุ่งแดงแหละครับนะ ให้พี่น้องอยู่ท้ายเขื่อนเป็นต้นไปนะครับเขตอุบลนะเฝ้าฟังด้วยครับเด้อ เบิ่งทิศทางของน้ำครับ เบิ่งระดับน้ำถ้าเกิดมันขึ้นสูงเรื่อยๆก็เก็บข้าวเก็บของเด้อพี่น้อง อย่าไปเล่นกับมันครับยามนั้นมันสิเอาบ่ทัน
อยู่และละมันอยู่และละน้ำนั่น
เออตอนน้ำมันก็เริ่มอยู่โตแล้วครับ
อยู่แล้ว
นะเพราะว่าบ่มีฝนตกมาแล้ว นะครับ
บ่ไปแล้ว
อืม
มีแต่สิวัดเอาปลาล่ะนี่
เอาเบิ่งครับแหสามปากเลี้ยงเลยสายอยู่เนี่ยเอาที่ถือของผู้ใด โอ้ สาวสาว เอาชักกระเยยแหครับพี่น้อง เอาท้ายมึงพี่น้องผู้ใดสิมาเนาะ อืม เอา เซียนไม้ ฟาว นะฮะ
เพื่อนใหม่มือนี่มึงจะหาวแต่มือมือนาน
แหกลางกับฟาว
ของเขาบ้างครับ
นะครับรุ่นปากสุดท้ายครับพี่น้อง
ไปว่ามัน
มาแม่มาแม่ไม่ยกเลย
เอ็นสีทองเอาละครับมายกครับพี่น้อง <laughs> อุ้ยนี่กันเอิญไม่ยกได้รุ่นเลยครับนี่ อุ้ย <laughs> อุ้ยพี่น้อง อุ้ย อุ้ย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  อุ้ย คำตอบสุดท้ายครับที่นี่เลย
มาผู้ใดอยากได้ปลาเอิ้นมาบาน
อุ้ยนี่ครับ นี่ครับทีมงานผู้ใหญ่บันข้อครับเหี้ยเฮ็ดคักเถอะ อุ้ย
มาผู้ใดอยากได้บานมื้อนี้ปลาขึ้น
มามาครับ
วันเสาร์อีกตั้งหาก
อ่า มื้อนี้ก็วันเสาร์เด้อพี่น้องผ่านมาทางเงินราศีกับมาอุดหนุนพี่น้องเลยเด้อครับเด้อ นะเพิ่นขายบ่แพงครับปลาสดๆครับ
สดเลย
โลเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบ
อ่าเจ็ดสิบบาทครับ
คุยกันได้คุยกันได้กันหลายกัน เออ กันเอาหลายกัน
เออคันเอาหลายก็
เอาไปขายกับรถ
เพิ่นลดให้ได้ครับคันเอาหลายนะ
เสือ เสือ
เออ
เสือไม่เสือไม่ปากว่าแล้วดิ ตอนนี้เป็นคิวของแหนะครับ คิวของแห
อุ้ย
แหยุ่มๆนะ มีแต่แหยุ่มด้วย
<laughs> เอาพี่น้อง ทั้งบุญเริ่มต่อคิวกันแล้วนะครับเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่ได้ปลา ว่านตั้งแต่อยู่ผีครับแล้วก็ไหลไปหอดพุ่น
เอาคิวเนี่ย
เอา เริ่มเริ่มมีการ <laughs> หนีกันแล้วครับ <laughs> เอออ่า
เอาคิวเนี่ยเอาคิวเนี่ย ไปเลยครับไปเลย
เอา เอาเอาซีรีส์ให้ดอกเออเออบ่เห็นบ่เห็น โอ้มึง
เฮ็ดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยให้
จีบละ
พ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งนะ
เออ
โอ้ไปเอาหุ่นเลยบ่
มีเฮ็ดไปทุทีบละ เดี๋ยวก็จะว่าผู้ใหญ่บ่เบิ่งอีก มึงเห็นกูบ่
โย้ยโย้ย
เอา
เอา
เดี๋ยวให้มันขึ้นก่อนครับ
โอ้ตรงแนมแนมปานขึ้นบ่
ครับ
อืม <laughs> เอา เมียกะเลงเอา
บ่แม่นเมียครับเมียหมู่ตัวนั้น
โอ้เอาขออภัยด้วยครับ
พลาดแล้วพลาดแล้ว
โอ้ยขออภัยขออภัยโอ้ยนึกแต่เมียเรา
โอ้ยบ่ลงถึก ถึกเนี้ย
บ่ลงบ่
ถึกเนี้ย
แน่ไม่แน่นะคนคลองเป็นนั่น
อ่านะครับรุ่นอาจารย์เปลี่ยนครับพี่น้อง จอบป่ะครับนี่อาจารย์
จอบครับ
จอบเพื่อน
มันต้องเป็นตามคิว
เอออย่าเล็งกันเนาะ
เล่นมาได้ช่วงนี้
คือวานแล้วมันบ่ขึ้นมันก็บ่ได้หยังไหม เอาอย่างสั่นเนาะให้มันได้สุผู้สุคนนั่นดิ
แต่ก่อนเป็น โอเคมันนอนนี่ ขอให้ทีมงานจงโชคดี
สามสองหนึ่งไปจวดโอ้โห สุดยอดของลำตัว
แตกเลย มันน่ะนะ มัดเสือก อย่ามัดข้อเด้อ
มันก็สุดปานนั่นละ แหบ่ใหญ่
แหน่อย
เอา
แหน่อยคนน้อย
<laughs> โอ้ยพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิ เมียเฮี้ยนก่อนบัดเอาปืนไปไว้ <laughs> มาผิดย่ามผิดหมอง มือว่านอาจารย์เปลี่ยนมาปลาใหญ่ขึ้นหลายครับพี่น้องก็เลยเอาปืนมาเล่น
หลายยามเช้า
มาผัดบ่แม่นดีมันสลับกันมื้อนี้เป็นปลาน้อยขึ้น เอา ไหลแล้วครับ
คือทุกวันนะครับ
<laughs>
นี่
เอา มา
หายละปลา
ฝากเลยวะ
พลาดแล้วครับเหลืออยู่บนหัวโลนะครับ
เป็นจังไดเซียนไหมคือเอาขึ้นคักแถบักตบ เออ
เขาเอิ้นว่าพิษพิษเป้า
เอาสองคนล่ำดาไปแล้วครับรุ่นอาจารย์เปลี่ยน ส่งคือสิหนักหนักเถอะล่ะ
นักปลาหรือนักบอด
นั่นเห็นว่าโอ้ยเห็นว่าพี่น้องผมเอื้อนลูกค้าให้นะครับ หุ่นพี่น้องเพิ่นลังไหลมาหาซื้อปูซื้อปลากันแล้วครับ น่ะเอาสาวเขามาครับพี่น้อง อึบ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 เอาเบิ่งแหอาจารย์
มีพ่อโตวะล่ะ
<laughs> น่าสิได้นะมันบ่อนอยู่ว้ายพี่น้องขาวจนพูน
นี่แหละครับ อาจารย์เซียนต้นตำรับ
<laughs> อุ้ย นี่ครับขนาดแหหน่อยๆครับผม เอาเลยครับ
เฮ็ดงานบ่
สวัสดีครับผู้กองครับ
สวัสดีครับผม
โอ้โห เอาครับ
นี่ไงมากับทีมงาน
มาผู้เดียวครับมาผู้เดียว นะ
ได้เนี่ยบ่
อุ้ยผมบ่อยู่ไกลเด้อได้ยินข่าวบนคอ
อืมเขาบ่ได้อยู่บนคอ
<laughs> เอาเอา นี่ครับ โอ้ยนี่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 พี่น้อง จังจังจังนะฮะ เอาหัวหน้ามาเด้อนั่น ตั้งความสะอาดเด้อมัน <laughs> เอาพี่น้องครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ นะหาปูหาปลาอยู่เขื่อนราษีไศลครับ ผู้ใด มักแนวนี้ก็มาครับผู้ใดอยากได้ปูได้ปลาก็มาเด้อครับเด้อนะ ไปครับเดี๋ยว พอกันไหมครับ สวัสดีครับ